มีใครบ้าง
เอากราบ
ที่ไม่อยาก
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาเล่นเกม HAY DAY กันนะครับ
ชีวิตประจำ
เดี๋ยวมาเล่นกันเลยดีกว่ารอโหลดสักครู่นะครับ
หน้าที่การงานทำให้คุณไม่มีเวลาแม้แต่จะไปฟิตเนส แต่วันนี้ค่ะ ด้วยเครื่อง Air Bike Orbitrack เครื่องบริหาร 2 ระบบ
เกม HAY DAY ผมเพิ่งโหลดเสร็จไป
เครื่องบริหารที่จะทำให้รูปร่างของคุณสมส่วน
เรามาโหลดกันเลยดีกว่า
firm กระชับ มีหน้าท้องแบนราบและมีหุ่นเซ็กซี่ได้อย่างใจ
มันมานะครับแป๊บนึง
บริหารง่ายๆแบบนี้
ตอนนี้มันก็มาแล้วนะครับ
นี้นะคะ คุณสามารถที่จะโชว์รูปร่างที่ฟิต firm กระชับด้วยเครื่อง
โอ้โหรู้แล้วไม่ต้องสอน
โดยปกติดิวก็เข้าฟิตเนสเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
มาเล่นกันเลยรอสักครู่ ใส่เสื้อแป๊บ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ cardio โดยใช้เครื่อง elliptical หรือว่าเป็นการใช้เครื่องปั่นจักรยาน แต่ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็คือเราเล่นตัวแรกเสร็จ เราต้องไปต่อคิวคนอื่นเพื่อที่จะเล่นตัวต่อไป แต่ว่าหลังจากมีเจ้าตัวนี้ติดอยู่ที่บ้านก็ไม่จำเป็นต้องไปยิม
ไปแล้ว
นะครับ แล้วก็ไม่ต้องแบกเปด้วยเราเล่นอยู่คนเดียว
ไปแล้ว
บริหารได้ถึง 2 ตัวในเครื่องเดียวเลย
ฮะ
ลดเวลาในการ
แล้วเที่ยงคืน35นะคะ
แป้ง
เที่ยงคืน35นะครับเนี่ย
ไม่ยา
มันดีจริงๆเลยนะฮะ
บอก
ตั้งเครื่องนี้ไว้ที่หน้าทีวีเลยนะคะ
บ่เขิน
เปิดทีวีเมื่อไหร่ก็ขึ้นเล่นเลยทันที เล่นแค่วันละ 20 นาทีตอนนี้ผ่านมา
บ่เขินแม่เงินไปไหนเนาะ
3 สัปดาห์แล้วน้ำหนัก
รอโหลดสักครู่นะครับมาแล้ว
เอาละค่ะ มาดูกันดีกว่านะคะว่าการบริหารด้วยเครื่องนี้นะคะ จะเปลี่ยนแปลงการออกกำลังกายของคุณ
อะไรกัน
ให้ดีขึ้นได้ยังไง
งง
ในรูปแบบแรกเนี่ยนะครับ
เล่น
เราปรับเครื่องให้เป็นในลักษณะของ
เล่นไปแค่เอง
จะสังเกตได้ว่าการเคลื่อนไหวนะครับ ได้ทั้งส่วนบนนะครับ
น่าเช็ดตัวเถอะ
แขนลำตัว
ไปเลย เอาอ่ะ ขอตัดสักครู่นะครับ แล้วเรามาเล่นกันต่อเลยนะครับ รอมันก่อนสักครู่นะครับ แล้ว ทาสี คนเดียว ทาสีกันนะครับ ทาสีกันนะครับ อ๋อ นี่เป็นไง สู่บ้านสวย ดีมากเอาล่ะ เชิญเพื่อน
ที่จะช่วยคุณฟิต and firm ได้อย่าง
จบครับ กดฟิงเอาไก่ซื้อไก่3ตัว ปึ๊บ ปึ๊บได้เลยจัดไปโปรใหญ่กระพริบเลย1 2 3ให้อาหารไก่ได้เลย ปึ๊บปึ๊บ เอาไม่ให้อ๋อตกใจ ครับอาหารครับครับ แล้วเราเก็บไข่มันนะครับ เก็บไข่อ๋อเก็บไข่ฟรัง เก็บไข่ ฟรังอ้าวซื้อ2โคตรเร็วอ่ะ ใหม่ใหม่ ใหม่ตัง85 บาท ตู่ กดปุ๊บ ชื่ออะไรเดียว ชื่อ แล้วมันต้องมาส่งมาสอนให้อาหารไก่สักครู่นะครับ แล้วก็ ของ อันนี้ รอครับไม่ผมจะไม่ใช้ อยากใช้เสียงตัวอาหาร ก็คนดี อบขนมปัง โอ้ หลงเอง ได้ที่ทำ อะไรวะ ที่ทำอาหารแล้วก็เพชรหนึ่งอัน ดี เอา ปุ๊บ นะครับ ตัดฉาบแบบญาติลกของ นี่ดีกว่าตรงนี้ ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ เลยไม่ใช้ ยิง โอ้โหโอริชิต มาแยะ คนผู้หญิง กดปุ๊บเอากดแก ได้นี่เลยอ่ะ ไปเลย โอ้ โถ แค่นี้ ปะโถ แค่นี้ โอ้คือ ได้เพชรหนึ่งอันเองมีของโยม ก็ได้แม่รถมากันนะครับ อ๋อ ใช่ส่งของไอ้น้อง รถออกไปแล้วตอนนี้รถกระบะส่งของกำลังไป ยังโรงเรียนอนุบาลโอ้ ขาด รอให้รถกระบะส่งของอ่ะ ยังอ่านไม่จบเลย ดูสิเด็กๆจากโรงเรียนอนุบาลส่งจดหมายของคุณมาให้ด้วย ตัวอะไร <laughs> ไปรอบไป เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว สินะสำหรับตอนนี้ขอให้ทำฟาร์มและ ส่งของให้ เพื่อน เออช่าง ซื้อต่อไป ดูแล้วไม่ต้องสอน โอ้ย โอ้ โห คนโคตรเยอะ สวัสดีผมชื่อเกรนเกต เป็นเพื่อนบ้านคุณ ถ้าคุณต้องการ เครื่องไม้เครื่องมือให้มา ที่ฟาร์มผมได้เดี๋ยวผมจัดให้ หาให้เราต้องการเครื่องมือมา แผนถาง ผมถางวะช่างมันที่ดินไปฟาร์มเก็ตกันเถอะไป ปึ๊บปึ๊บ ยินดีต้อนรับสู่ ฟาร์มของผม อย่าลืมดูว่าผมมีอะไรขายบ้างในร้าน ริมทางของผม เรื่องมึง โอ้โหแม็กซี่ไทยแลนด์ของเยอะบานไหนกลับบ้านดีกว่า จริง โอ้ ทำไม่ยัง ทำอาหารได้อย่างวะเนี่ย ตัดชีวิตคุณนะครับ เรามาต่อกันเลย เก็บเกี่ยวกับข้าวก่อน ต้องหมุนออก <laughs> อันนี้ต้องหมุนออก ต้องหมุนนี่ เอ้ย โอ้โห แม่เจ้าเจ้า โอ้ ปลูกข้าวก่อนข้าวไม่ดี อะไรอะ ข้าวสาลี <laughs> กุนตีน ทำอาหารไก่ดีกว่าปุ๊บปุ๊บแล้วก็เก็บขนมปัง ฮะอะไรอ๋อไปเก็บไปสองไป โอ้โหข้าวไม่พอ เก็บโอ้โหได้ตังค์50 บาทเรียนพรที่โยม ขุดแป้งเนี่ยแหละ ไม่ได้อีก แบบ อย่างมัน เดี๋ยว เอ้าตัดไม่ได้ อ๋อตัดได้แล้วตัดได้ พอแล้วลดตาม11เลเวล11อะไร โอ้ลงเอง ตรงนี้ เห็นแล้วแบบ นี้อ๋อระเบิดฮะ คนละอย่างกันแล้ว ดูก็ได้อ่ะปุ๊บ โอ้ กดปุ๊บ ทำไมของได้ยิ่งจังเลยวะ โอ้เดี๋ยว ทำอะไรดีวะ ไม่มีอะไรทำวะ รอข้าวโตก่อนนะครับ อะไร อ๋อเรื่องของเอง รอข้าวตัวนะครับ ตัวนี้ข้าวก็โตแล้วโอ้โหเม็ดติ้งนะ ยาวเลยจังเลยปลูกข้าวกันต่อ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหมด โอ้โห ทำไม โอ้โห เอาจัดไปตัวอย่างไปกระพริบคนละอย่างเลย เอาเข้าไป ไม่อยากไม่มีระเบิดดูบ้านดูมีระเบิดวะ ไอ้บ้าน มันไม่มีของเหรอ ดูบ้านมัน มีเรือด้วย เรือเท่อะ มาแล้วเลเวล6เอ้ย มีวัวให้ซื้อด้วย มองไม่ได้มีบัว มองไม่ได้มีวัวอยู่แถวนี้มานานแล้วนะ ได้เลยแหละซื้อให้โฟใหญ่ไฟกระพริบ ปึ๊บ ปึ๊บ ตกใจ แล้วก็โอ้โห วัวตัวละ50ก็ไม่แพงเกินไปละมั้งไปสอง สองตัวพอ
อายุ 37 ปี ก็คือนาทีสุอายุ 48 ปี และคุณครูวิศวกรที่ควบคุมงานให้กับพนักงาน
โอ้โห เครื่องผลิตรอไม่รู้จักว่ะ ตรงนี้ โอ้โห16เพชรเตรียมพอดีโยม สำหรับคลิปนี้ไม่ต้องหรอกเกี่ยวของมัน โอ้ตัวเปิดก่อนเลย โอ้นั่นใช่ไหม ตัวนี่โอ้โหของมึง เก็บข้าวแป๊บ โอ้ยไม่หมดสิโอ้โหโอ้ยหมด โอ้โหมาที่นี่ โอ้โหเรื่องมึง เอ้า หมดแล้วใช่ไหม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับสวัสดีครับ